สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel และเกม The Sims โฟร์ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่ที่สนใจเกม The Sims โฟร์ นะคะ แล้วไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จะต้องเริ่มต้นยังไง ซื้อเกมจากที่ไหน ติดตั้งโปรแกรมยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นุ่นนำมาฝากเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ มาที่หน้าลิงก์นี้ค่ะ แนบไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะคะ สามารถกดเข้ามาได้เลยนะคะ หลังจากที่เข้ามา หน้านี้แล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ดูนะคะ ก็คือมาดูที่ความต้องการของระบบก่อนนะคะ ว่าคอมพิวเตอร์เราเล่นได้หรือเปล่านะคะ ก็ สำหรับเกมนี้นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งใน พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กรวมถึง Mac ด้วยนะคะ ก็สำหรับคอม พี ซี นะคะ ความต้องการของระบบนะคะ ก็จะมีแนะนำให้ ตามนี้นะ แต่ว่าตัวนุ่นเองนะคะ แนะนำว่าตัวระบบปฏิบัติการนะคะ Windows เจ็ด แปด แปดจุดหนึ่ง หรือว่า สิบ แบบ หกสิบสี่ บิตนะคะ เพราะว่าถ้า สามสิบสอง บิตเนี่ย มันจะหยุดการอัปเดตแล้ว ก็ถ้าเราซื้อเกมตัวภาคเสริมใหม่ๆนะคะ เราก็ อาจจะไม่สามารถโหลดซื้อมาเล่นได้นะคะ แล้วก็หน่วยประมวลผลแนะนำให้ที่ Intel Core ไอ ห้า นะคะ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตัวการแสดงผลนะ ก็เป็น จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ ขึ้นไปด้วยนะคะ ส่วน ตัว แรม หรือว่าหน่วยความจำนะคะ เห็นตรงนี้นะคะแนะนำขั้นต่ำคือ สี่ จิกเนาะ แต่ว่านุ่นแนะนำให้เป็นที่ แปด หรือว่า สิบหก จิกนะคะ เพราะว่าตัวเกมนะคะ นอกจากตัวภาคหลักแล้วมันก็จะมีภาคเสริมด้วย แล้วก็มีมอดด้วยนะคะ ถ้าอยากเล่นได้ลื่นๆเนาะ สามารถลงมอดได้แบบสบายใจนะคะ แนะนำที่ แปด หรือว่า สิบหก จิกนะคะ ที่ว่างใน Hard Drive นะคะ แนะนำว่าควรไม่ต่ำกว่า หกสิบสี่ จิก หรือว่า หนึ่งร้อย จิกนะ เพราะว่าตัวเกมนะคะ อย่างที่บอกเฉพาะตัวภาคหลักกับภาคเสริมเนี่ย ก็ประมาณเกือบ สี่สิบ จิกแล้วนะคะ ก็ไหนเราจะลงมอดอีกนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าให้เป็น หกสิบสี่ หรือว่าเป็นร้อยขึ้นไปจะโอเคที่สุดค่ะ สำหรับ Mac นะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบปฏิบัติการคือ Mac โอ เอส X สิบจุดหนึ่งหนึ่ง หรือใหม่กว่านะคะ แล้วก็หน่วยประมวลผลเป็น Intel Core ไอ ห้า นะคะ หรือว่าสูงกว่านั้นนะคะ แต่ว่าที่รุ่นเล่นของ iMac นะคะ เป็น Intel Core ไอ สาม ก็เล่นได้อยู่นะคะ ปรับความละเอียดของเกมนะคะ เป็นกลางๆ ก็ถือว่าเล่นได้ลงมาได้ค่ะ ส่วนการแสดงผลก็เป็น จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ ขึ้นไปเนาะ หรือว่าตัว เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ ขึ้นไปนะคะ แรมเหมือนกันนะคะ แนะนำเป็น แปด หรือว่า สิบหก จิกขึ้นไปนะคะ ส่วน ตัว พื้นที่ว่างใน ฮาร์ดไดรฟ์นะคะ หกสิบสี่ จิกขึ้นไปเช่นกันค่ะ ตัวนี้ความต้องการของระบบนะคะ หลังจากนั้นเราเช็คแล้วว่าโอเคคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่า Mac ของเรานะคะ สามารถเล่นได้สิ่งต่อไปนะคะ ลงทะเบียนก่อนนะคะ ผ่านหน้าเว็บนี้เลยนะ กดคลิกที่ลงทะเบียนค่ะ เมื่อคลิกลิงก์แล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าสร้างบัญชีนะคะ ในหน้านี้นะ ก็ให้เรากรอกข้อมูลนะคะ รายละเอียดส่วนตัวของเรานะคะค่ะ อย่าลืมคลิกตรงฉันอ่านและยอมรับข้อตกลงผู้ใช้งานรวมทั้งนโยบายความเป็นส่วนตัวและคุกกี้ของ อี เอ ด้วยนะคะ จากนั้นคลิกต่อไปค่ะ ให้ใส่ข้อมูลที่อยู่อีเมล ตั้งรหัสผ่านนะคะ ซึ่งตัวรหัสผ่านนะคะ จะต้องมีความยาว แปดถึงหกสิบสี่ ตัวอักษร แล้วก็มีทั้งตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อย่างละหนึ่งตัวอักษร แล้วก็มีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวเราตั้งค่าเลยนะ แล้วก็สร้าง ไอ ดี นะคะ ที่ทุกคนจะเห็นหน้าแกลเลอรี่นะคะ นี่ก็เอาเป็นแบบ นี้ ตั้งไปนะคะ แล้วก็ ชื่อไม่บังคับนะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นโปรไฟล์ของเรานะคะ หลังจากนั้นคลิกต่อไปค่ะ ก็จะเข้าสู่การพิสูจน์ยืนยันนะ โปรดแก้ปริศนาเพื่อให้เราทราบว่าคุณเป็นบุคคลจริงๆนะคะ ก็คือเขากลัวเราจะเป็นบอทนะ แล้วก็คลิกพิสูจน์ยืนยันนะคะ ให้เลือกตัวเพนกวิน เสร็จแล้ว พิสูจน์สำเร็จ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกคำถามนะคะว่า เออ ถ้าเกิดเราลืมรหัสผ่านหรือว่า ตัว บัญชีของเรานะคะ มันเกิดแบบว่าถูกแฮ็กหรือว่า หายหรือว่าลืมหรือใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย เวลาเราเอ่อ ต้องการที่จะแบบว่ากู้บัญชีเราคืนนะคะ เราเอ่ออาจจะมาเลือกที่คำถามรักษาความปลอดภัยได้นะคะ เช่นอันนี้ โรงเรียนประถมที่ไหน เราพิมพ์ เราพิมพ์ ไปบ้านอะไรดี บ้าน โคกดึกแล้วกัน <laughs> มันไม่มีนะ แต่เราพิมพ์ไว้ก่อนนะคะ ข้อมูลโปรไฟล์กิจกรรมและเพื่อนของฉันสามารถมองเห็นได้โดยเพื่อนเนาะ อันนี้ หรือว่าใครจะคลิกแบบไม่มีก็ได้นะ อย่างนี้ค่ะ แต่เราเอาเพื่อนนะ เป็นคนที่แบบต้องการโซเชียลนิดนึงนะคะ สังคม แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆ อนุญาตให้ผู้เล่นค้นหาฉันด้วยอีเมลได้ไหม อันนี้เราไม่ติ๊กนะ เพราะเราไม่ให้เขาแบบค้นหาทางอีเมลได้ หรือใครต้องการให้เพื่อนค้นหาทางอีเมลได้ก็ติ๊กถูกได้นะคะ แล้วก็ส่งอีเมลแบบข่าวสารต่างๆนะคะ เอ่อ เราจะรับดีไหม แนะนำว่ารับดีกว่าเนาะ เผื่อเขามีอะไรดีๆนะคะ ก็คลิกตรงนี้ไป แล้วก็ กดตกลงสร้างบัญชีค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ ทางตัวระบบนะคะ ให้เรายืนยันตัวตนนะคะ ว่าเป็นเราจริงหรือเปล่านะคะ โดยเขาจะให้เรายืนยันตัวรหัสนะคะ ที่ส่งไปให้ทางอีเมลที่เรากรอกสมัครไว้นะคะ แล้วก็เข้าอีเมลนะคะ แล้วก็เอา รหัสมากรอกใส่นะคะ หลังจากนั้นก็คลิกดำเนินการต่อค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการสมัครลงทะเบียนหรือว่าเปิดใช้บัญชีของตัว Origin เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลิกเริ่มต้นใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือการดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมนะคะ หรือว่า Origin Client นะคะ เป็นโปรแกรมที่เราจะต้องติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า Mac ของเรานะคะ เพื่อที่จะได้รันเล่นเกมได้นะคะ ก็เข้ามาดูในส่วนของเมนูนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะคำว่าดาวน์โหลดค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลด Origin เวอร์ชันล่าสุดนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ให้เราดูนะคะว่าเราเป็นตัว Windows หรือว่า Mac นะคะ ถ้าเป็น Windows ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น Mac ก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ตัวที่นุ่นใช้อยู่นี้นะคะ ก็คือเป็นตัว Windows นะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะคะ เราก็รันโปรแกรม Origin ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาเขาก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็กรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราลงทะเบียนไว้ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมลงคอมพิวเตอร์หรือว่า Mac ของเราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ตัวโปรแกรม Origin Client เรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณ Mednun เรามาเริ่มต้นการใช้งานกันเถอะ ถ้าเราจะเลือกดูเกมก็คลิกที่เมนูเลือกดูเกมได้นะคะ หรือว่าใครจะซื้อเกมเลยนะคะ ผ่านตัว Origin Client ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็คลิกเข้าไปได้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเกม The Sims โฟร์ ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดซื้อได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการซื้อผ่านตัว Origin นะคะทำยังไงบ้าง ติดตามชมในคลิปหน้าค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ มีประโยชน์หรือว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ